นี้ชิบะและ Baby Doge นะครับ ได้บรรลุความสำเร็จระดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งข่าวจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มุนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาเข้าหัวข้อนะครับว่า Baby Doge และ Shiba นะครับกำลังบรรลุผลสำเร็จไปอีกขั้นหรืออีกก้าวหนึ่งแล้ว ซึ่งผลสำเร็จของทั้งสองเหรียญตอนนี้ เหมือนและแตกต่างกันยังไง วันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันหลังคลิปนี้อีกทีนะครับ ฉะนั้น Baby Doge นะครับก็บรรลุความสำเร็จครั้งใหม่นะครับในชุมชนนะครับ ก็ได้มีการบันทึกไว้ในข้อมูลของ ยู Today นะครับ วันนี้ประมาณ สี่โมงกว่าๆนี้เองนะครับ ใน Twitter ของ Baby Doge เนี่ย ตอนนี้มีคนติดตามเพิ่มนะครับ และมีการติดตามเพิ่ม หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคนนะครับ ในโพสต์ใน Twitter เขาบอกเรามีผู้ติดตามบน Twitter นะครับ เกิน หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านคนแล้ว ยินดีกับ Baby Doge Army สิ่งที่น่ายินดีนะครับสำหรับ Baby Doge เนี่ย ยิ่งมีคนติดตามมากขึ้นใน Twitter เท่าไหร่ Baby Doge จะทำการเผาเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นการเผาราคาของ Baby Doge จะขึ้นอยู่กับคนที่ติดตามบน Twitter นั่นเอง ในรายงานวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบเก้า เมษายน ตัวเลขเนี้ยนะครับ ก็ยังคงอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านเท่านั้นเองนะครับ ในวันเดือนเมษายนนะนะครับ ในขณะที่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ล้าน ดังนั้นในช่วง ห้า เดือนที่ผ่านมามีผู้ติดตาม Twitter นะครับ เกือบครึ่งล้านคน นี่ไม่ใช่ก้าวเดียวที่ Baby Doge ทำได้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ แทนที่ Baby Doge เนี่ยราคามันจะนิ่งนะครับ พอเวลาราคานิ่งอ่ะคนจะไม่ติดตามใน Twitter นะครับ Baby Doge กลับสร้างสถิติใหม่ คือมีคนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆ ตามระยะเวลาของมัน เมื่อต้นสัปดาห์นี้จำนวนอุปทานหมุนเวียนของ Baby Doge นะครับ ก็มีการยืนยันใน Coin Market Cap ด้วย นอกจากนี้ คนที่ถือ Baby Doge นะครับ ได้เพิ่มขึ้นมากเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น คนนะครับ และ Baby Doge ขณะนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ตัวนะครับ เป็นเงินสกุลดอลลาร์นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งลดประมาณ สามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉะนั้น Baby Doge ตอนนี้นะครับ ยิ่งมีคนเพิ่มมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเผามากขึ้นเท่านั้น และจะมีผลต่อราคาด้วยนะ รวมถึงความสำเร็จอันนี้นะครับ ไม่ได้มาก้าวเดียวนะ รวมถึง CoinMarketCap นะครับ มีการบันทึกอุปทานหมุนเวียน ฉะนั้นเมื่อไหร่วาฬพร้อมวาฬจะเข้ามาเล่นเองนะครับ ก็ข้อมูลเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูข่าวชิบะนะครับ ก็จะมีอีกสองข่าวด้วยกัน ชิบะนะครับ ตอนนี้ ถ้าพูดถึงนะมีคนติดตามมากกว่า Baby Doge ด้วย นะครับ แต่ว่าเรื่องปัจจัยการเผาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ติดตามบน Twitter นะครับ ก็มีผู้ติดตามประมาณ สามจุดสี่ ล้านคนนะครับ และก็มีการเปรียบเทียบเหรียญมีมคู่แข่ง อย่าง Dogecoin ด้วย เพราะ Dogecoin เนี่ย ครองที่หนึ่งใน Twitter มาตลอดนะครับ ประมาณ สามจุดสี่ ล้านคนเหมือนกัน ฉะนั้นชิบะเนี่ยถือว่าเติบโตมากทั้งผู้ติดตามนะครับ แต่เรื่องของราคาเนี่ยต้องรอกันหน่อย ฉะนั้นการเติบโตในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยมีผู้ติดตามมากกว่าประมาณ เจ็ดแสน คนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ แปลว่าการเติบโตของผู้ติดตามเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ก็จาก เจ็ดแสน ขึ้นถึง สาม ล้าน จะ สามจุดสี่ ล้านนะครับ โดยที่ Dogecoin เนี่ย ตอนนี้น่าจะถูกชิบะแซงเป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นมีผู้พูดเอาไว้นะครับใน แอท ชิปโทเค็น นะครับ มีผู้ติดตามประมาณ สามจุดสี่ บวกล้านคนนะครับ ก็เป็นช่องทางของชื่อว่า SHIBA INU Art นะครับ ตรงนี้ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เอ่อ มิถุนายนนะครับ ปี ปีนี้แหละ นอกจากนี้จำนวนผู้ถือครอง SHIBA INU ยังเพิ่มขึ้นนะครับ จำนวนผู้ถือครองทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเจ็ด คนนะครับ ที่ติดตาม ในทวิต อ่า ที่ติดตามนะครับ และก็เป็นผู้ถือชิบะด้วย ก็ถือเยอะนะครับ ประมาณล้านกว่า ฉะนั้นข้อมูลในวานสแตทนะครับ การเพิ่มขึ้นของจำนวนการถือครองเนี่ย ชี้ให้เห็นว่าคนเนี่ยสนใจในชิบะเพิ่มขึ้น และหมายมั่นปั้นมือว่าจะลงทุนในระยะยาว แม้จะมีผลกระทบนะครับ ในระยะยาวต่อสินทรัพย์ก็ตาม นะครับ คือหมายว่า SHIBA INU จะไม่มีการขยับราคาก็ตาม แต่ชุมชนก็ยังมีการเคลื่อนไหวตลอดนะครับ ฉะนั้นข้อมูลนี้มีการอัปเดตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากวิเคราะห์นะครับของ วานสแตท นะครับ เกี่ยวกับผู้ถือครองใน SHIBA INU โดยเฉพาะพันอันดับแรกของ Ethereum ได้พุ่งขึ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีการใช้งานอยู่ คือมีการปฏิสัมพันธ์กับชิบะด้วย รวมถึงมีการซื้อชิบะด้วยนะครับ โดยเฉพาะวาฬ อี ที เอช หนึ่งร้อย อันดับแรกนะครับ ก็มีการช้อนชิบะตลอดนะครับ ถึงแม้ตอนนี้ อันดับนะครับของชิบะมีการอัปเดตนะในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ การติดตามในวาฬ Alert เนี่ยนะครับ หรือ Baby วานเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยชิบะเนี่ย อาอาจจะพลิกแซง เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ว่าเป็นการถือครองที่เยอะที่สุดก็ได้นะครับ เนื่องจากมูลค่านะครับของชิบะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสาม ล้านดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สิบสี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ของการถือครอง ดังนั้นตอนนี้ชิบะยังแข่งอยู่กับ เอฟ ที เอ็กซ์ นะ ในเครือของ Ethereum นะครับ ที่ วานจะถือมากที่สุดนะครับ แล้วแต่ช่วงและจังหวะเวลาเลยว่าคนฮิต SHIBA INU หรือว่า เข้าอยู่ในสภาวะปกตินะครับ ที่วานจะเข้าไปถือ เหรียญ เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเอง ส่วนหนึ่งนะครับที่ เก้าสิบเอ็ด คนเนี่ยแสดงความความชอบนะใน SHIBA INU ในโลกของโซเชียลมีเดีย นะครับ ฉะนั้น Milkshake นะเป็น Twitter อันหนึ่งนะครับ ก็มีการ ติดแฮชแท็กว่า SHIBA INU อาร์ตด้วยในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่ SHIBA INU ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จแล้วมีคนเข้ามานะครับ จากประมาณหนึ่งล้านเอ่อประมาณสองล้านขึ้นไปสามล้านได้เนี่ย เป็นเพราะกระดานอินุอันหนึ่งชื่อ อ่ากระดานแลกเปลี่ยนอันหนึ่งชื่อเรนนะครับ ซึ่งเป็นกระดานแถวตะวันออกกลางนะครับ ที่มีการซื้อขายแล้วมีการ รับ SHIBA INU เป็นสกุลเงินด้วย นะครับ แล้วมีความสนใจในเรื่องของ Burn Portal ฉะนั้นคนในตะวันออกกลางนะครับ เป็นคนระดับมหาเศรษฐีหลายคนเลย และการถือครองสินทรัพย์พวกนี้ คนก็สนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็รู้นะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ย มัน ทำลาย เขาเรียกว่าเศรษฐกิจมากขนาดไหนนะครับ ชิบะก็เจาะไปหลายที่นะ ช่วงนี้ ตะวันออกกลางก็เจาะนะครับ โดยเฉพาะในตุรกีเนี่ยนะครับ ก็เจอเงินสกุลของตุรกี นะครับ ก็มีปัญหาเหมือนกันคือเฟ้อ ชิบะก็พยายามเข้าไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวว่า ทางประเทศตุรกีเนี่ย เขาจะรับ SHIBA INU เมื่อไหร่ นะครับ หมายถึงเป็นเงินสกุลสำรองนะในประเทศเขานะครับ เพราะตอนนี้มีอีก อ่า Ethereum อ่า Bitcoin แล้วนะครับ เราก็ Ethereum เราก็ เวท นะครับ เราก็ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ SHIBA INU เนี่ยต้องรอติดตามดูนะครับว่า ทาง ตุรกีเนี่ยเขาสนใจมากน้อยขนาด นะครับ และ SHIBA INU ตอนนี้บุกไปทางโซนของยุโรป เพราะเขารู้แล้วนะครับว่าเงินเฟ้อในทางของยุโรปเนี่ย มัน มันจะเฟ้อมาก และประเทศต่างๆในโซนยุโรปนะครับ ก็อาจจะรับเงินเฟ้อไม่ไหว โดยเฉพาะมันใกล้กับบริเวณของรัสเซียนี่ นะครับ งั้นเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยเกิดแน่ นะครับ แล้วก็ แล้วก็สิ่งที่ตามมานะครับ ก็คือว่า เงินเฟ้อจะระเบิดเมื่อไหร่ นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องว่ากัน นะ ก็ชิบะก็บุกไปหลายที่แล้วนะ ในโซนของตะวันออกกลางนะครับ กระดาน Exchange ของเรน ในตุรกีนะครับ อย่าลืมข่าวนี้นะ เพราะว่าเป็นจะเป็นจุดการระเบิดราคาของชิบะด้วย ในโซนของยุโรปอย่างกระดานเอสโตเนียนะครับ แล้วกระดานอื่นๆอีก นะครับ Binance ก็เริ่มรับสกุลเงินที่เป็นยุโรปแล้วในการเทรดคู่กับชิบะ และในส่วนสุดท้ายคืออเมริกาเอง นะครับ นั้น ในอเมริกาเองนะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับทั่วโลกเลย เงินเนี่ย เฟ้อมหาพิอมหาเฟ้อเลย นะครับ ข้าวของก็แพง คนธรรมดาอยู่ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นน้ำมันก็แพง นะครับ ขาดแคลนน้ำมัน น้ำมันก็แพง นะครับ แถมอาจจะมีการกันดารอาหารอีก คราวนี้ ถ้าไม่มีเงินพอนะครับ ไม่มีทางตุนเสบียงได้ เอาแหละวันนี้ก็มีคริสตจักร นิกายเพรสไบทีเรียนนะครับ ในสหรัฐเนี่ย นะครับ น่าจะเป็นโบสถ์ เพรสไบทีเรียนแห่งแรกนะ ในไมอามี่นะครับ เขาก็ยอมรับ เงินทั้งสองสองสาม สองสามสกุลนะครับ ในการบริจาคแหละ เพราะพวกนี้เขาเป็นองค์กรนะครับ ที่ต้องอาศัย การช่วยเหลือนะครับ ในเรื่องของด้านการบริจาคอยู่แล้ว เรื่องของคริสตจักร เรื่องของโบสถ์ เรื่องของศาสนานะครับ ก็ มีทั้ง Bitcoin Ethereum Dogecoin นะครับ แล้วก็มีการรับชิบะด้วย ฉะนั้นคริสตจักรในฟลอริดาก็ได้ประกาศยอมรับสกุลเงินดิจิตัลด้วยนะครับ ก็มี มี สามสี่ สกุลในนี้แหละนะครับ รวมถึงชิบะด้วย แต่ฟลอริดาเนี่ยรับในเดือนเมษายนนะครับ แล้วทำไมต้องเป็นคริสตจักรในเครือเพสไบทีเรียนด้วยนะครับ เพราะว่านิกายของเพสไบทีเรียนเนี่ย เอ่อมันมันทำงานกับองค์กรในในประเทศอเมริกาโดยตรงนะครับ เพราะว่าเพสไบทีเรียนเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยเติบโตในอเมริกานะครับ ก็คิดคิดว่า ถ้าเกิด อ่าชิบะเนี่ยจะเจาะไข่ทางเนี้ยนะครับ ก็น่าจะเจาะถูกนิกายแล้วล่ะนะครับ ในอเมริกานะครับ จริงๆก็มีนิกายอื่นอะไรเยอะแยะแหละ แต่ว่านิกายที่ทำงานกันเป็นองค์กรจริงๆเนี่ยในอเมริกาเขาน่าจะเพสไบทีเรียนนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยยอมรับนะครับณตอนนี้นะครับ คือจักรก็ประกาศยอมรับแล้ว นะครับ แล้วก็มีการบริจาคด้วยที่ชื่อว่า First Miami Presbyterian Church นะครับ ได้กลายเป็นโบสถ์แห่งที่สองในการยอมรับคริส SHIBA INU นะครับ และหลังจากนั้นก็มีคริสตจักรในเครือของ Presbyterian เหมือนกัน แต่เป็นสาขาของมิสซิสซิปปีนะครับ ก็ได้นำคริปโตเคอเรนซีมาใช้ในการบริจาค เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยดอกเตอร์ ดอช คริสโตเฟอร์ เบนเนตนะครับ ประธานผู้ก่อตั้งคริส คริสคริสเตียนนะครับ Transhumanist Association อันนี้ตัวตรงกลางผมอาจจะสะกดไม่ถูกนะ ทำให้ข่าวเกี่ยวกับการยอมรับ SHIBA INU เป็นการบริจาค นะครับในในเรื่องของการ raise fund นะครับของคริสตจักรก็มีการ โพสต์ในทวิตนะครับ เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะอ่ะ อ่ะก็มี ก็มี แอสไซของ Watcher Guru นะครับใน Twitter เขาก็ได้ระบุว่า เอ่อถ้าเกิดจะจะมอบอะนะหมายถึง อ่าถ้าเกิดบ้านเราเขาเรียกว่าทำบุญนะครับอันนี้เขาเขาเรียกว่าการถวายนะ อ่าจะช่วยนะครับ raise fund หรือให้เงินสนับสนุนเนี่ยก็ผ่านได้ทางเว็บไซต์ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะ อ่า ให้ชิบะเนี่ยนะครับเข้าไปในทุกส่วน นั่นเองนะครับเพื่อจะทำให้คน คนบางกลุ่มเนี่ยคนระดับหนึ่งเข้าถึงชิบะด้วยเพราะว่า ถ้าไปถึง Bitcoin กับ Ethereum นะครับมันต้องเป็น คนที่มีกำลังหน่อยแล้วแหละที่จะซื้อนะครับนั้นชิบะเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าอ่าอย่างคริสตจักรไมอามี่นะครับ รายได้ในเบนเน็ตนะครับคริสตจักรในฟลอริดานะขอโทษนะครับ เขาก็ เขาก็รับคริปโตนะครับคุณก็รู้นี่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับคริปโตกับ กับสถาบันองค์กรศาสนามันยากนะครับมัน มันมันจะโคกันโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยากนะครับ แต่ทางเนี้ยเขาก็รู้แล้วล่ะนะครับว่า ท่าทางจะไปไม่รอดนะครับหมายถึง หมายถึงเงินเฟ้อนั่นแหละนะครับเขาก็เตรียมเต็มที่แล้วว่า จะต้องรับบิตคอยน์นะครับแล้วก็คริปโตด้วย มันไม่ไหวนี่นะครับใครจะไปไหวอะเงินเฟ้อนะ นะครับทั้งใน ใน Brickell Airway นะครับ ผ่านย่านไมอามี่นะแล้วก็เบนเน็กนะครับคริสตจักรในฟลอริดาก็ ก็รับหมด ครับดังนั้นข้อมูลเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับก็ถือว่าเป็น เป็นสภาวะที่ทุกคนต้องสู้แล้วกันนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกก้าวของชิบะนะครับว่าชิบะเนี่ย มันไปต่อได้นะครับแต่การไปต่อของมันเนี่ย มันก็ต้องเจออะไรหลายอย่างทั้งทั้งแรงต้านนะครับแล้วก็แรงส่ง แล้วก็แรงหนืด รวมถึง Baby Doge ด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ ตลาดนะครับน่าเป็นห่วง เอาแหละนะครับ แผนระยะยาวไม่น่าเป็นห่วง แต่แผนระยะสั้น คุณเป็นห่วงห่วงไปเถอะนะครับ ยังไงมันก็ไม่ได้ช่วยคุณ นั้นแผนในระยะนี้ถือว่าเป็นแผนที่ คุณต้องเตรียมตัวแล้วล่ะนะครับ กับสภาวะเงินเฟ้อกับการขาดแคลนอาหารนะ ในอนาคต โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ครับ ก็ทักมาได้ที่เพจเลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้เรามีกลุ่มชิบะด้วยนะ โอเค เรามีหนึ่งสปอนเซอร์นะครับ ชื่อบริษัท MyStar นะครับ คือเหรียญ Starnet เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ แล้วก็ค้ำประกันโดยชิบะนะ ฉะนั้นราคาก็จะใกล้เคียงกัน แต่ว่ารายละเอียดก็จะไม่เหมือนกันนั่นแหละนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ ทั้งสองเหรียญสามเหรียญเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นกระดานแลกเปลี่ยนมีหลากหลายบริการผ่านแอปพลิเคชันหนึ่งตัว สามารถสร้างรายได้ผ่านหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเทรด แบบ spot ห้าร้อย กว่าสกุลเงิน เหรียญหลากหลายประเภท รวมถึงโปรเจกต์เหรียญต้นน้ำอีกมากมาย การเทรดแบบ อี ที เอฟ การเทรดแบบ Margin การเทรดแบบ Future อยากฝากดอกเบี้ยได้ดอกเบี้ยสูงๆ สามารถฝากได้ทั้งระยะสั้น ระยะยาว Saving หรือ Staking รวมถึงมีเรื่องของ เอ็น เอฟ ที สามารถเข้าไปสร้างรายได้ผ่าน เอ็น เอฟ ที ผ่านช่องทางของแอป เอ็กซ์ ที ดอท คอม มีบริการแบบ พี ทู พี สามารถที่จะชำระเงินผ่านบัตรเดบิต ผ่านบัตรเครดิต ผ่านช่องทางทางออนไลน์ที่เป็นเครือข่ายกับ เอ็กซ์ ที ดอท คอม สามารถซื้อคริปโตผ่านช่องทางของบัตรเครดิต บัตรเดบิต และช่องทางออนไลน์ได้เลย บริการครบเครื่อง ง่ายดายภายในหนึ่ง